เอาละครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเพลียๆหน่อยนะ มีหลายเรื่องมากเหลือเกิน โอเค ก่อนอื่นเลยขอบคุณเพจผู้แปลที่แปลมังงะสุกๆเรื่องนี้มาเราอ่านกันนะครับ ถ้าใครรอผมพากย์ต่อไม่ไหว สามารถไปอ่านก่อนได้ที่เพจเลยนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพากย์คลิปออกมาเร็วๆ โอเค ถ้ากดกันแล้วงั้นเราไปดูตอนนี้กันเลยดีกว่า ใกล้ๆที่พักของเรามีสถานที่ก่อสร้างที่หยุดก่อสร้างไป เดิมทีแล้วมันจะถูกสร้างเป็นรีสอร์ทโดยเจ้าของก่อนหน้า แต่เขาก็ล้มละลายไปก่อน ในตอนที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาทุกๆคนรู้สึกตื่นเต้น เหมือนว่าพวกเธอจะไปทดสอบความกล้าตอนไปทัศนศึกษาแล้วสิ แต่ในความจริงมันถูกปล่อยไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความสามารถที่ต่ำกว่ามาตรฐานของคิวบิดในฐานะนักเขียน เธออาจจะลืมหรือไม่สามารถใช้มันได้ เฮ้ย เอาทดสอบความกล้าคืนมา เพราะงั้นฉันที่เป็นคนแบบนี้ ฉันตัดสินใจที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์แทน และในลักษณะเนื้อเรื่องหลัก ฉันได้สร้างกับดักทุกประเภทไว้ล่วงหน้าที่นั่นแล้ว ก่อนหน้านี้ในตอนที่เราพยายามหลีกเลี่ยงอิงกรและเล็งเป้าหมายไปที่คิวบิก มันไร้ประโยชน์เนื่องจากเราไม่มีทางเลยที่จะล่อพวกมันมาได้ แต่ตอนนี้อิงกรกำลังเล็งเป้าหมายมาที่เรา ในการเผชิญหน้าตรงๆแบบนี้ ที่มืดๆนี่คืออะไรกัน ฉันสามารถเลือกสนามรบได้ ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์นะ เลิกหนีได้แล้วออกมาแล้วมาเจอกันตาต่อตาสิ อย่างที่คิดเลย หมอนี่โหดเหี้ยมใส่สิ่งของที่ไม่มีชีวิต แล้วถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถใช้ความรุนแรงแก้ไขได้ล่ะ อะอะไรเนี่ยสีเหรอสสันมองไม่เห็น อ้า แก ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย <coughs> ไอ้ขี้ขลาดตาขาว พอใจจังที่ได้ยินแบบนั้นอีกครั้ง มันเหมือนกับคำพูดให้ความกล้าอย่างสูงเลยละ อ้าไอ้เวนี่นี่มันทนไม่ไหวแล้วโว้ยฉันจะฆ่าแก อะไรวะนั่นน่ะนั่นมันไม่ใช่มนุษย์แล้วนั่นมันปีศาจ ไม่สิก็เพราะว่ามันคืออิงกรนั่นแหละ อะไรวะเนี่ยสกี้อะไรอยู่ตอนนี้แล้วทำไม เข้าใจแล้วสรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ฉันเข้าใจแล้ว อ้อเออ ในที่สุดนาคารินก็เป็นคนได้เปรียบในการต่อสู้เป็นครั้งแรก แต่เขามีลางสังหรณ์อยู่ลึกๆ จะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ในจุดนี้แค่นี้มันยังไม่พอหรอก เพราะได้เปรียบครั้งแรกนี้ไม่ใช่ครั้งแรกจริงๆซะหน่อย สนามรบที่เต็มไปด้วยกับดักและเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถและพร้อมที่จะต่อสู้ นาคารินได้ใส่หมดหน้าตักจริงๆ แต่ข้อได้เปรียบเล็กน้อยก็คือสถานการณ์ปัจจุบัน แค่ผลักดันไปด้วยความได้เปรียบแบบนี้ยังคงไม่พอ ถือว่าดีแต่ไม่เพียงพอที่จะคว้าชัยชนะได้ สภาพจุอิงกรที่ตกต่ำก็ค่อยๆฟื้นตัว ความเชื่อมั่นและความยุติธรรมถูกแทนที่ด้วยความโกรธแค้น และความลังเลที่จะโจมตีเพื่อนตัวเองและคนอื่นๆก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แล้วอิงกรเองก็เริ่มชินกับความมืดในระหว่างที่เรียนรู้รูปแบบการต่อสู้และรูปแบบของกับดักของศัตรู อีกด้านหนึ่งนาคลินและฮันโฮซองทั้งคู่เองก็กำลัง ไอ้เวรนี่นี่แกพยายามจะฆ่าจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ ชิบหายแล้วแทงกูเฮพีหมด หนักใจมากขึ้นจากการสะสมความเหนื่อยล้าและอาการบาดเจ็บ แน่นอนว่าเป็นไปตามที่คาดไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่นาคารินไม่ได้คาดการไว้ก็คือ ความกลัว มันแตกต่างเล็กน้อยจากความกลัวตายเบื้องต้น มันเป็นความกลัวที่บางทีมีแค่คารินเท่านั้น ที่เคยรู้มานับไม่ถ้วนสามารถรู้สึกได้ เพราะว่าเขารู้ว่ารอบนี้พลาดมันก็จะเป็นจุดจบ มันเป็นความหวาดกลัวที่มาจากการรู้ว่านี่คือตอนสุดท้ายของเขา ตามความรู้สึกของกาลเวลา เกี่ยวกับสิบวันก่อนหน้านี้ ฉันจะเป็นพันธมิตรชั่วคราว โอ้โห นั่นเป็นคำพูดที่ยองซูชอบที่จะพูดออกมาดังๆเลยนะเนี่ย อีอ๋อ อะไม่เอ้ย อะ อะอะไรเนี่ยความรู้สึกอะไรกันลูบเหรอเมื่อกี้ฉันลูบเหรอ
พี่คาเรนทำไมอยู่ๆก็เงียบไปล่ะ
ยูนาริเดี๋ยวนะอันนี้มันวันอะไรกันไม่สิเมื่อไหร่กัน ทัศนศึกษาเหรอ
ฮะ วันนี้เป็นวันแรกของทัศนศึกษาไง
ได้ผลสันกลับมาแล้ว ไม่ว่าสันจะประจันหน้ากับคิวบิคิงยังไงการวนซ้ำก็ยังได้ผล ด้วยสิ่งนี้ฉันสามารถชนะได้แน่ มะไม่สิมันยังเร็วเกินไปที่จะมั่นใจ ถ้าเธอรู้ว่าสันสามารถลูบได้ถ้าเธอรับรู้มันก็จะกลายเป็นอีกเรื่อง จากนั้นเธอก็สามารถเตรียมตัวตามนั้นได้ เธอไม่รู้คิวบี้คิงไม่รู้ว่าสรุป โดยสิ่งนี้ฉันสามารถชนะได้ มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าในที่สุดฉันก็จะชนะ ไงก็ตามความมั่นใจที่จะชนะมันไม่ได้อยู่นานจนถึงนาทีสุดท้าย หลังจากลูปสี่ครั้งทัศนศึกษารอบที่ห้าของนาคลิน ถ้านอนไปก็คงจะเปลืองเวลา รอบนี้ไปเตรียมกับดักเพิ่มดีกว่า มาเดินเล่นกลางดึกเหรอ ฉันแค่มีอะไรอยากจะบอกนะ ก็แกคือหรือว่าจะเป็นคนที่คิวบี้คิงพูดถึงเหรอ อ๋อฮะฉันคือเอเจนต์ฉันมีอะไรจะมาเตือนอะ เดี๋ยวก่อนฉันมีคำถามเยอะเลย ครั้งต่อไปเป็นลูปสุดท้าย แกเป็นอะไรถึงมาทำแบบนี้ เดี๋ยวนะ ว่าไงนะ ตามที่พูดไปลูปอีกครั้งแล้วก็หมดแล้ว อย่างที่รู้มันก็คงจะไม่เป็นการประลองที่แฟร์ๆสิถ้ามีแค่นายลูปได้ แต่เนื่องจากเธอค่อนข้างจะประมาท ฉันเลยให้ลูปนี้แก่คุณเป็นสิทธิพิเศษส่วนตัว คุณได้โอกาสหกรอบแลกเปลี่ยนโดยหกนางเอก คุณได้ใช้โอกาสห้าครั้งกับสี่ลูปจนถึงตอนนี้ ครั้งต่อไปคือลูปครั้งสุดท้าย เดี๋ยวสิ อะไรของแกเนี่ย ไม่สิทราบมาเถอะ แค่บอกฉันมาอย่างหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสรุปอีกรอบแล้วตาย เกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ คุณก็แค่ตายไง ก็เหมือนมนุษย์ทั่วๆไป คิดว่ามันจะแตกต่างเหรอ อ่าฮะสมเหตุสมผลมาก เหมือนว่าจะไม่มีเวลาให้เสียในการคุยแล้วละ นาคารินพยายามอย่างดีที่สุดของเขา เพื่อที่จะคงความสงบเอาไว้ แม้ว่าเขาจะพยายามก็ตาม ลูปที่ห้าจบลงอย่างไร้ประโยชน์มากกว่าที่คิด โดยไม่ต้องไปถึงขั้นเผชิญหน้าโดยตรงกับจูอิงกอน เขาแพ้อย่างง่ายดายโดยที่คิวบี้คิงมองเห็นกลยุทธ์ของเขา มันสู้ไม่ได้นอกจากตระหนักว่าไม่มีโอกาสเหลืออีกแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็นไม่รู้ก็เถอะ เพราะงั้นตราบใดที่เขาเข้ามาในหลุมที่หก เขารู้สึกตกใจ ทำไงดีล่ะ นี่โอกาสสุดท้ายของฉันแล้วด้วย ห่าเอ้ยฉันไม่ควรเสียลูปก่อนหน้านี้ไปแบบฟรีๆแบบนั้นเลย ไม่สิ เลิกคิดได้แล้ว อะไรที่เกิดมันก็เกิดไปแล้ว ไม่ไม่ไม่การคิดแบบนั้นจะได้ผลต่อเมื่อลูปมันเป็นไปได้ ครั้งสุดท้ายนี้จะต้องไม่มีอะไรล้มเหลว ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรที่ผิดพลาดและเรียนรู้เกี่ยวกับมัน แต่ฉันจะทำสำเร็จได้จริงเหรอ แล้วถ้าพลาดล่ะ โอกาสสุดท้ายจริงเหรอเนี่ย บางทีอาจจะเหลือโอกาสที่จะลูปอีกหรือเปล่า แม่งเอ้ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นถ้าฉันตายล่ะ แล้วคิวบี้คิงกับจูอิงกอนล่ะ พวกมันจะชนะแบบนั้นเหรอ ไม่สิ ฉันไม่สามารถยอมรับได้ฉันควรทำไงดี ฉันจะ นาคลินเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไร้ความหวังรู้สึกผิด ความปวดร้าว การสะท้อน และในจุดจบของทั้งหมดนี้ นาคลิน อีกสักครั้ง
พี่คาเลน
ตอนนี้พอฉันมาลองคิดดูจนถึงตอนนี้สติอยู่ในลูปถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อย ฉันช่วยพวกเธอจนปลอดภัยจนเป็นนิสัยแต่มันก็ไม่มีทางเลือก แต่รอบนี้มันต่างออกไปฉันหนีไปง่ายๆตอนไหนก็ได้ที่ฉันต้องการ อันที่จริงตอนนี้มันเป็นโอกาสเดียวที่จะวิ่งแต่น่าแปลกที่ฉันไม่รู้สึกอยากวิ่งหนีเลย ฉันคิดว่านั่นหมายความว่า มันไม่ใช่เพราะฉันมีหลายชีวิตที่ช่วยพวกเธอได้ทั้งหมด มันเป็นเพราะฉันอยากจะช่วยจริงๆ ฉันทำไปก็เพื่อพวกเธอทั้งหมด เพราะงั้นฉันไม่สนใจหรอกถ้าฉันลูปอีกไม่ได้ ฉันจะยืนขึ้นอีกครั้ง ความกลัวก็มี ความหวั่นก็มี มีตัวแปรที่ไม่คาดคิด แต่ว่าเรื่องพวกนั้นไม่สำคัญหรอก ฉันอยากจะสู้จนถึงที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะน่าเกลียดฉันก็จะดิ้นรน จนถึงลมหายใจสุดท้ายเพื่อพวกเธอทุกคน เฮ้ย นี่จะต่อจริงๆเหรอ แกจะตายเอานะแบบนี้ นี่ฉันต้องพูดเต็มๆอีกกี่รอบเนี่ย เอาเรื่องความตายมาขู่ฉันมันไม่ได้ผลหรอกนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอันตรายมากแล้วก็ตาม เราควรจะชนะจูอิงกรให้ได้ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ เพราะในลูปก่อนหน้านี้ทุกอย่างก็จบลงที่ตรงนี้ละ ถ้าเราไม่สามารถชนะจูอิงกรได้ตอนนี้มันก็เหมือนกับการหมดเวลา และคิวบิคิงมันจะคืบคลานออกมาอีกรอบ และใส่อำนาจของมัน ถ้าเราหยุดมันไม่ได้ก็ถือว่าเป็นจุดจบ แต่ปัญหาก็คือจูอิงกรกำลังบังทางอยู่ นี่นาริมาแล้วเหรอฉันอยู่นี่ ไปละ เฮ้ย ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย แม่งเอ้ย ว่าแล้วกงลวงเล็กน้อยแค่นี้ไม่ได้ผลหรอก ฉันจะต้องหาวิธีใหม่ เวนเอ้ย
พี่คาเลน
เออแม้ว่าจะได้ใช้เวลากับคนอื่นมามากแล้วก็ตาม แม้ว่าฉันจะมีความรู้สึกที่บิดเบี้ยวในเรื่องของเวลาก็ตาม เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่ามันผ่านไปอย่างช้าๆ บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าช่วงเวลาชีวิตแวบเข้ามาก่อนที่จะตาย ด้วยร่างกายของฉันที่เหนื่อยขนาดนี้ฉันไม่มีทางที่จะหลบมันได้แน่ และโอกาสที่ฉันจะรอดถ้าฉันโดนคงจะเป็นเลขศูนย์ มันเป็นกับดักสลับจูอิงกรเพราะงั้นมันแน่นอนว่าความรุนแรงถึงชีวิต แต่ก็ มาลองคิดดูว่าฉันจะได้ตายด้วยกับดักของตัวเอง นี่แหละทำไมเรื่องลูกเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน มันง่ายที่จะพลาดในเรื่องเล็กน้อยๆ ถ้าฉันตายตอนนี้ก็มีแค่ยูนาริที่ยังเหลืออยู่ โทษทีนะยูนาริฉันสัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับเธอ แต่ฉันก็ยังไม่สามารถ กลับมาบอกเธอสิ่งสุดท้ายว่าฉันอยู่ในลูปได้ ฉันได้เตรียมการและเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีโบยความผิดให้กับจูอิงกรทั้งหมด อย่างน้อยฉันก็ทำให้จูอิงกรแยกออกมาจากคนอื่นได้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ฉันจะทำได้ นอกจากนั้นฉันเชื่อว่ายูดาฮีและคนอื่นๆ แม้ว่าตอนนี้พวกเธอจะถูกผู้แต่งคนนั้นบงการ แต่ในที่สุดพวกเธอก็จะ ชิคำสั่งเสียฉันมันยาวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย การที่ต้องมาจบลงแบบนี้
ทำไมไม่เปิดล่ะเนี่ย ประตูมันบุ๋มนะ อะ เปิดแล้ว คิดว่ามาสายซะแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเราจะมาทันเวลาพอดีเลยนะ สายไพ่ทาโร่ของฉันในการนำทางมันก็แน่นอนอยู่แล้วสิ แต่ปัญหาก็คือการขับรถนี่ละฉันไม่ได้โทษพี่นะ พี่ซิลิน ก็ขับรถในเกมกับชีวิตจริงมันต่างกันนี่นะ บางทีมันคงจะดีกว่านี้ถ้ามันต่อจอยได้ แบบนั้นมันได้ที่ไหนล่ะ <laughs> แต่ก็นะหัวหน้า ขอบคุณพระเจ้าที่นายยังไม่ตาย
อะไรกันได้ยังไง
พี่ดาฮีเราตกลงกันแล้วนี่ว่าจะไม่แอบทำอะไรครั้งแรกด้วยตัวเอง เราตกลงกันแล้วว่าจะแก้ไขก่อน อ่ะดีใจที่ได้เจอนายอีกนะคาริน อะไรเนี่ย
นั่นอะไรนะเอาพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยูดาฮีเรียกหมอนั่นว่าหัวหน้าเหรอ ไม่จริงนะงั้นนั่นก็หมายความว่า ว่าไงทุกคนพากันมานี่เพื่อจะมาช่วยฉันใช่ไหม ขอบคุณนะงั้นรีบมาช่วยจัดการไอ้ปีศาจนาคารินนั่นกันเถอะ เอ๊ะอะไรเนี่ย
ฉันรู้ว่านายก็ถูกใช้เส้นกันใส่เข้าใจมันในหัวของฉัน แต่ว่าในด้านอารมณ์ฉันไม่สามารถให้อภัยนายได้
หมายความว่าไงอ้าวโอ้ย
แล้วก็แกด้วยไอ้ผู้แต่งตัวปลอม เรามีหลายอย่างที่อยากจะตอบแทนให้อย่างเยอะเลยละ คนต่อไปคือแก
พวกเธอไม่จริงนะ ไม่ใช่ว่าความทรงจำ
ฉันจะจัดการให้ผู้แต่งตัวปลอมนั่นเอง ซิลิน เธอไปช่วยหัวหน้าแล้วก็ออกไปนะ รามิ เธอไปเอาให้ซัวว่าจัดการให้หัวแดงนั่น อะ เดี๋ยวนะ หมอนั่นไปไหนแล้วอะ
พวกเธอจำได้ ข้านาคาลินข้านาคาลินข้านาคาลิน
ฆ่ามันซะ อำนาจที่ฉันเหลืออยู่ก็คือพลังในการปรับเปลี่ยน แต่มันแตกต่างสำหรับยูอิงกรที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความจริงแบบเดียวกัน นี่เป็นสถานการณ์ที่ฉันไม่สามารถแพ้ได้แน่นอน ถ้าแค่นาคารินตายไป ถ้าฉันแค่ฆ่ามันทุกๆอย่างก็จะได้ผล
อ้าวเฮ้ยนี่ล้อเล่นหรือไงวะนี่ฉันจะตายแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ นี่มันสถานการณ์ที่โคตรต่างกันเลยที่ฉันยอมแพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าฉันมาตายแบบนี้มันก็ไม่แฟร์เอาสิวะ
ฉันมักจะได้รับความช่วยเหลืออยู่เสมอ ฉันคอยเป็นคนที่ขอบคุณเพราะดูแลฉันดีมาตลอด งั้นรอบนี้ขอเป็นฉันที่ช่วยบ้างแล้วกัน ในที่สุดฉันรู้สึกเหมือนได้เจอคารินจริงๆสักที
จะจุนอา
ทุกเวลาที่ผ่านมามันทำให้ฉันเจ็บปวดมากที่คอยดูอยู่ ฉันขอโทษจริงๆนะที่เพิ่งโผล่มาตอนนี้ แต่ครั้งนี้ ฉันได้ช่วยคารินไว้หรือเปล่า
ฉันรู้จักสายตานี้สายตาที่รู้ทุกอย่าง สายตาที่กำลังต่อสู้กับใครบางคนอยู่ คิวบิคิงปฏิบัติกับปานจุนอาเหมือนเป็นตัวละครสนับสนุน เพราะว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก เธอคิดว่าจุนอาคงจะถูกวาดหายไปกับผู้ส่วนอื่นๆในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เพราะงั้นเธอก็ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรกับนางเอกคนอื่นๆเหมือนที่เธอเคยทำแต่สิ่งที่คิวบิคิงมองข้ามไปก็คือ ความรู้สึกของเธอ ความรู้สึกของเธอที่มีต่อนาคารินสามารถอดทนคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ เพราะงั้นก่อนหน้าทัศนศึกษาเธอเองก็ได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย รวมถึงขับของเราด้วย แล้วตัวเอกจูอิงกรนี่เป็นใคร นี่ฉันฝันอยู่เหรอ อะไรนะ เมื่อกี้มันอะไรกัน เสียงระเบิดเหรอ แผ่นดินไหว
อ่ะไม่มีอะไรหรอกนะ โทษทีที่ทำให้ตื่นตระหนกตกใจนะ ฉันก็แค่ทะเลาะกับเพื่อนร่วมห้องนะทำให้เขาเลิกทำตัวแย่ๆหน่อยแค่นั้นเอง ยังไงมันก็เป็นอิงกรแหละนะ อย่าทำเสียงดังแล้วกันนะ
ถ้าเป็นอิงกรก็เข้าใจได้อยู่
ฉันขอตายดีกว่าฉันปฏิเสธไว้เอาเพื่อนของฉันคืนมา
ตัวเอกผู้แต่งเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงความจริง เว็บตูนการประลอง ไม่จริงนะ งานทั้งหมดนี่ ไม่สิ ถ้าซันเดาถูกแล้วก็ ถึงแม้ถ้าซันก้าวเข้าไปในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซันจะทำเพื่อช่วยได้ ซันจะต้องแอบเคลื่อนไหวอย่างลับๆโดยที่ไม่ให้ผู้แต่งสังเกต ดังนั้น
เฮ้ยฉันสาบานเลยจะซัดหน้าหมอนั่นให้ได้แน่นอน
ดังนั้น ถึงแม้ว่าฉันอยากจะช่วยคาริน ฉันจะต้องอดทนไว้ก่อนสำหรับตอนนี้ จุนอาฉันกำลังจะโทรหาเธอเลยฉันได้ยินมาว่าเมื่อวานเธอไม่มาเพราะป่วยตอนนี้ดีขึ้นหรือยังล่ะ อ่าฉันโอเคได้ฮีเอิมนั่นแหละมันก็แค่ คืนนี้มาที่บ้านฉันหน่อยได้ไหม พระเจ้าจุนอา เธอดูเหนื่อยมากเลยนี่นะไม่ใช่ว่าเธอนอนไม่พอเหรอโอเคหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไร รีบเข้ามาเถอะทุกคนรออยู่ด้านในแล้ว เฮ้อทุกคนว่าไงนะ ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลยเหรอ แต่ว่าสีหน้าดูไม่ดีเลย หรือว่าพวกเธอ ทุกคนเหตุผลที่ฉันเรียกทุกคนมาก็คือ เพราะว่าฉันอยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ เฮ้อนี่มัน เว็บตูนเหรอ
ฉันซื่อนาจอมจันทร์นักเรียนมัธยมปลายที่หล่อและพิเศษ
จุนอานี่เธอทำอันนี้เหรอ?